สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ One Day with CEO วันนี้นักกินนักชิม หรือใครที่เคยมีปัญหาเรื่องของการค้นหาร้านอร่อย บรรยากาศดีๆ ห้ามพลาดนะครับ เพราะว่าเรามีช่องทางสุดอินเทรนด์เพื่อค้นหาของอร่อยทั่วไทยมาฝากครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ One Day with CEO ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้แนนพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับแนวความคิดเก๋ๆค่ะ ถ้าปกติแล้วนะคะ คุณผู้ชมต้องการจะไปทานอาหารตามร้านอร่อยที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ search จาก Google นะคะ หรือว่าอาจจะโทรถามคนรู้จักที่เคยไปทานมาแล้ว หรือว่าอาจจะเคยขับรถผ่านอะไรประมาณนั้น แต่ว่าตอนนี้ค่ะเป็นยุคใหม่นะคะ ยุค สามจี ที่จะเข้า สี่จี ห้าจี ต่อไปเนี่ย ก็จะมีเรื่องของแอปพลิเคชันเข้ามาค่ะ แอปพลิเคชันเอ่อแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ การแนะนำร้านอาหาร ซึ่งเป็นร้านอร่อย ร้านมีชื่อเสียง หรือร้านที่อยู่ใกล้ตัวคุณนะคะ เดี๋ยวลองมาพูดคุยกับเจ้าของแนวความคิดนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแนน
นะคะ คุณยอดนะคะเป็นเจ้าของแนวความคิดนี้
ครับผม
แอปพลิเคชันตัวนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
แอปพลิเคชันของเราชื่อว่าวงในครับผม
วงในเอ่อเป็นคำว่าวงในที่เป็นภาษาไทยเลยใช่ปะแบบ
วงในที่เป็นภาษาไทยเลยครับที่แปลว่าเอิ่ม
วงใน
ผู้รอบรู้แปลว่า insider เนี่ยแหละครับ
อ๋อ insider คือแบบว่าวงในด้านอาหาร
ใช่ตอนนี้ยังเป็นด้านอาหารอยู่แต่ว่าในอนาคตก็ไม่แน่อาจจะเป็นด้านอื่นๆด้วยก็ได้
อ๋อเหรอคะ
ครับผม
มีการวางอนาคตบ้างแล้วด้วย
ก็จริงๆตอนตั้งแต่เราตอนตั้งชื่อเนี่ยเราก็คิดไว้แล้วว่าเราตั้งชื่อให้มันกลางไว้ก่อนก็คือวงในเราเพราะว่าเราเป็นรีวิวตอนนี้เราเป็นรีวิวร้านอาหารอยู่แต่อีกหน่อยเราอาจจะมีรีวิวอย่างอื่นก็ได้
อืม อือฮึ ค่ะ อ๋อ
นะครับ
โอเค เหมือนเป็นบล็อกส่วนตัวสมมติว่าแนนตอนนี้แนนสมัครเรียบร้อยแล้วแหละไม่สมมติหรอกเพราะว่าแนนเอ่อมาเจอคุณยอดเนี่ยก็จากการที่แนนใช้จริงใช้แอปตัวนี้จริงๆนะคะ
ครับ อืม
ตัววงในแนนไปเห็นในนิตยสารสักอย่าง
อืม
something นั้นก็เข้าไปดูแล้วก็ลอง search ดูแล้วก็เอ๊ะ
ครับ
เห็นว่ามันน่าสนใจมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวลองกดเข้าไปดูหน่อยได้ไหมว่าเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมจะได้ใช้เป็นด้วยนะคะ
ได้เลยครับ
ง่ายๆ คุณผู้ชมก็เข้าไปที่ App Store ปกติแหละเนอะแล้วก็ search หาคำว่าวงในนะคะ W O N G N A I ตรงตัวเลย
ใช่ครับ
วงในนะคะเข้ามาเนี่ยพอสมัครของตัวแนนเองเมื่อกี้แนนเอ่อเข้ามาผ่าน Facebook login ผ่าน
อืม
Facebook เข้ามาหน้าตาก็เป็นแบบนี้เลย อันนี้คือชื่อใน Facebook ของแนนนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วก็จะมีตัวต่างๆ พวกนี้ซึ่งเดี๋ยวให้คุณยอดอธิบายนะคะ
เป็นเมนูต่างๆ ใช่ครับ
เมนูตัวแรกเนี่ยเป็นตัวที่เห็นกันเลยก็คือตัวนี้
ครับผมเมนูอันแรกก็คือเรียกว่า
อันนี้คือ
place นะครับ place ก็ง่ายๆเลยก็คือว่าเป็นร้านอาหารที่อยู่แถวนี้
อือหือ อยู่ใกล้ตัวเรา
อยู่ใกล้ตัวเรานะครับแต่ว่าก็คือไม่ใช่แค่อยู่แถวนี้เท่านั้นก็เราสามารถ
อ่าฮะ
search ได้ตามอย่างอื่นด้วยนะครับแต่อ่ะเราร้านอยู่แถวนี้ก่อนสมมติแถวนี้มีร้านชื่อเอ่อเจ็ดสิบเอ็ด
อือหือ
Sport Club อยู่นะครับก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่าร้านนี้มีอะไรกินบ้างอ่ะสมมติร้านเอามาตำนะครับเอามาตำกดเข้าไปดูได้
อือหือ อื ม อือหือ อือหือ
ก็จะมีข้อมูลร้านอาหารโผล่ขึ้นมาร้านเอามาตำ
อ๋อ
นะครับ
ก็บอกว่าอยู่ปรีดีพนมยงค์สามสิบเจ็ดอะไรแบบนี้
เราโหลดแป๊บหนึ่ง ใช่มีแผนที่นะครับมีแผนที่เบอร์โทรศัพท์มีเว็บไซต์นะครับมีข้อมูลว่า
มีเบอร์โทรศัพท์ อืม
มี parking หรือเปล่าเอ่อเหมาะสำหรับกลุ่มหรือเปล่าเหมาะสำหรับเด็กหรือเปล่ารับจองโต๊ะหรือเปล่าเวลาเปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
อืม อือฮึ
แล้วก็สามารถที่จะดูรูปต่างๆที่คนโหลดไปมาด้วยนะครับเดี๋ยวรอมันโหลดสักแป๊บหนึ่ง
อ๋อโอเคก็เอาเอาเอาเป็นว่าสมมติจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครเน็ตเร็วๆหน่อยเนี่ย
อ่า
ก็จะมีรูปขึ้นมาให้เลยสำหรับคนที่ไปจริงๆแล้วก็เอ่อเป็นสมาชิกของแอปเหมือนแนนเนี่ย
ใช่ ครับ
ถ้าสมมติว่าวันนี้แนนไป
เขาก็จะโพสต์เข้ามา
แนนไปกินร้านหนึ่งขึ้นมาแนนอยากจะเอ่อทำให้เพื่อนๆแนนที่เป็น follower แนนเนี่ยรู้ว่าแนนไปที่ไหนมาก็สามารถถ่ายรูปขึ้นไปได้เลย
ใช่สามารถทำได้เลย
แบบนั้นจริงๆมันก็ คล้ายๆกับพวกแอปแบบ Instagram คล้ายๆ Facebook เหมือนกันนะ
ก็มันจะมีฝั่งของโซเชียลที่มันเหมือนเหมือนกันแต่จริงๆแล้วเราเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นเอ่อสำหรับร้านอาหารเท่านั้น
ค่ะ สำหรับร้านอาหารเท่านั้น
คือไม่ได้แบบให้ไปโพสต์รูปหมาแมวอะไรก็ได้หรือโพสต์รูปตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเราเราเน้นที่ว่าเราอยากให้ข้อมูลร้านอาหารมีครบถ้วนแล้วก็ให้ทุกคนสามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าเออควรจะไปกินร้านนี้ดีหรือเปล่าร้านไหนที่น่ากินดีจากรูปกับรีวิวที่คนทั่วไปอัปโหลดขึ้นมาครับผม
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ อืม ไม่ได้แล้วล่ะเดี๋ยวจริงๆมีเมนูเหลือเยอะเลยนะเดี๋ยวแต่ว่าอยากจะ
อืม
มานั่งคุยเรื่องอาหารกันบนโต๊ะที่มีแต่แก้วน้ำสองใบไม่ใช่
อืม
feel เนอะ
ครับ
เดี๋ยวไปร้านอาหารดีกว่านะคะไหนๆมาอยู่กับเขาเรียกว่าเจ้าสำนักของวงในแล้วเนี่ย
ได้เลย
เดี๋ยวพาแนนไปหน่อยใกล้ๆแถวนี้หน่อยละกันนะคะอยากจะกินเป็นพวกอืม
ครับผม
แฮมเบอร์เกอร์มีไหม
มีครับผม
เออเป็นของโปรดแนนนะ
มีครับก็มีร้านที่อ่าแถวนี้ก็มีร้านแฮมเบอร์เกอร์อร่อยที่เพิ่งเปิดมาไม่นานด้วย
อ่าฮะ โอเค เดี๋ยวไปเฉลยกันแล้วกันนะคะ ช่วงหน้าคุณผู้ชมพักกันสักครู่แล้วก็ช่วงหน้าเดี๋ยวย้ายสถานที่ให้มันเหมาะกับการคุยเรื่องอาหารหน่อยแล้วกันนะคะ แล้วก็หิวแล้วด้วยช่วงนี้
ได้เลยครับ
นะคะ พักกันแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพาแนนไปทานอาหารที่ร้านจุดๆๆกันดีกว่านะคะพักสักครู่เดียวค่ะ
ครับผม โอเค
โหคุณผู้ชมคะเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ One Day with CEO นะคะ ตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่เอกมัยซอยสิบค่ะ ร้านนี้ชื่อว่า Burger Factory ค่ะ ถามย้อนวัยไปนิดนึงได้ไหมคะว่าเออแบบก่อนที่จะมาเจอพบรักกับแอปวงในเจอแนวความคิดต่างๆเนี่ย
อืม
เรียนด้านไหนมาเกี่ยวกับด้าน คอมพิวเตอร์อะไรหรือเปล่าคะ
ครับ ผมจบวิศวะคอมที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมานะครับแล้วก็เรียนต่อที่อเมริกาเป็น
นั่นไง อือหือ
เอ็ม บี เอ
อ๋อฮะ
นะครับแล้วก็ระหว่างที่เรียนอเมริกาก็เราก็ใช้เอ่อเว็บไซต์ของอเมริกาในการหาร้านอาหารเพราะเราไปอยู่ที่นั่นใหม่เราก็ไม่รู้ว่าอะไรอร่อยใช่ไหม
อ๋ออะไรอยู่ตรงไหน
ใช่แล้วก็มีเว็บไซต์อย่าง Yelp
อืม
อย่าง Open Table ที่ช่วยเอ่อมีร้านอาหารให้เราดูว่าเอ้ยข้อมูลมันอยู่ตรงไหนอะไรอร่อยรีวิวเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากเลยแล้วก็มีความต้องการตรงนี้จริงๆ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
นะครับแล้วพอเรากลับมาเมืองไทยแล้วรู้สึกว่าโอเคเมืองไทยไม่ได้มี เว็บหรือว่าแอปพลิเคชันลักษณะนั้นนะครับ
ที่เป็นแบบเป็นจริงเป็นจังขนาดนี้
ที่เป็นจริงเป็นจังเป็นแพลตฟอร์มให้คนเข้ามารีวิวมีรีวิวเวอร์แบบมีทุกร้านเลยอะไรอย่างเงี้ยข้อมูลปึกๆอย่างเงี้ยไม่มีเราก็เลยบอกโอเคนี่เป็นโอกาสละนี่เป็นความต้องการที่เรามองเห็นเราก็เลยทำมันขึ้นมา
อ่า ค่ะ อือหือ ค่ะ พอกลับมาไทยปุ๊บก็เป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาเหรอคะ
ก็ตั้งบริษัทแล้วก็เปิดตัวเลยครับผม
โอ้โหคิดปุ๊บทำปั๊บพอทำตอนแรกมันไปเจออุปสรรคหรืออะไรบ้างไหมหรือว่ามันแบบ finale ตลอด
ก็ เอิ่มอุปสรรคมันคงมีมีตลอดเวลานะครับเพราะว่าเราสร้างธุรกิจใหม่ขึ้นมาปุ๊บมันก็ยังไม่มีคนรู้จักแล้วก็เอิ่มเรียกว่าไงดีเอ่อเรื่องของเงินทุนเราก็ต้องหาเราก็ต้องลงลงเงินทุนของเราเองเราก็ต้องไปขอคนนู้นขอคนนี้ขอเงินทุนเขามาเพื่อจะมาลงทุนอะไรตรงเนี้ยครับมันไม่ใช่เรื่องง่าย
อ่าฮะ อืม มันใหม่ด้วยนะอือหือ อืม ค่ะ อือหือนะคะก็เรียกว่าพอตอนนี้เป็นที่รู้จักแล้วสองปีเห็นบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมีร้านอาหารที่อยู่ในแอปวงในเนี่ยเป็นหนึ่งแสนล้านแล้วเหรอคะ
ครับผม ครับ ก็เพิ่งเร็วๆนี้เองนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เรามีมา สองหมื่น กว่าล้านโดยที่พวกเพื่อนๆเนี่ยช่วยช่วยช่วยกัน add เข้ามาเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
แต่เร็วๆนี้เราเพิ่งไป partner กับเอ่อ Map Provider ที่ชื่อว่า Nostra Map นะครับซึ่งเขามี
อ่าฮะ
Database ทั้งประเทศไทยเลยเราก็โอเคเราไปหยิบยืมไป partner กับเขานำไอ้พวกหมุดต่างๆเหล่านั้นที่เป็นร้านอาหารเนี่ยมาอยู่ในแอปของเราซึ่งตอนนี้เรามีครบหนึ่งแสนล้านแล้วประมาณ
เออเออ อือหือ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเราครอบคลุมประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยเลย
สุดยอดอ่ะ
นะครับ แล้วหลังจากนี้ไปแบบประเทศจังหวัดที่ไกลๆจังหวัดชายแดนก็มีร้านอยู่ในวงในทั้งหมดนะครับก่อนหน้านี้ถ้าไปจังหวัดที่ไกลๆหน่อยอาจจะหาร้านยากนิดนึงแต่ตอนนี้คือมีหมดแล้ว
อืม อือหือ คือร้านท้องถิ่นยังไงแอปวงในก็วงในจริง
ร้านท้องถิ่นมีหมด ริมโขงริมโขงอะไรอย่างนี้มีหมดเลยนะครับ
ๆเขาถึงแล้วนะ
ครับผม
นะคะนอกจากนั้นเนี่ยปัจจุบันก็ยังมีคนดาวน์โหลดตัววงในเนี่ยเยอะมากแล้วเห็นว่าหลายแสนรายทีเดียว
ก็หลายแสนครับเรามีสมาชิกปัจจุบันประมาณ สามแสน สามแสน รายนะครับแล้วก็
สามแสนรายอืมอืม
ดาวน์โหลดไปแล้วรวมๆทั้ง iOS ทั้ง Android นี่ประมาณสี่แสน
ค่ะ ตอนนี้ใช้ได้คือ
ดาวน์โหลด
iOS
Android
Android
ครับผม
แล้วอย่าง BlackBerry เขาไม่น้อยใจกันเหรอคะ
BlackBerry กับ Windows Phone นี่ก็ทำอยู่เลยนะตอนนี้นะครับ
อ๋อกำลังจะเป็นก้าวต่อไป
เพราะว่าทั้งทั้ง BlackBerry แล้วก็ทั้ง Windows Phone เขากำลังจะออกเวอร์ชันใหม่มาใช่ไหมฮะ
อืม
Windows Phone เขาก็เปิดตัว Nokia รุ่นสวยๆ
อืมอืม
ใหม่ๆ มา Lumia อ่า
ค่ะ
BlackBerry ก็ปีหน้าเขาก็จะออก BlackBerry สิบ มา
อ่ะฮะ
BlackBerry สิบ เป็น โอ เอส ใหม่ของ BlackBerry เราก็
อ่ะ
partner กับทั้งสองเจ้าเลยในการที่จะออกแอปวงในเป็นเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
key partner content partner ในประเทศไทยให้กับผู้ไอ
อืม
โอ เอส ทั้งสองเจ้านั้นทั้ง BlackBerry แล้วก็ทั้ง
ค่ะ
Windows Phone
ตอนนี้คือไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะมันมันมันเกินความอดทนแล้วนะคะเดี๋ยวมาถ่ายรูปก่อนดีกว่าคือมันเป็นเหมือนธรรมเนียมธรรมเนียมใหม่ของวัยรุ่นของคนทั่วไปแล้วว่า
<laughs> ได้ ครับเป็นโปรโตคอล
ก่อนทำไมก็ไม่รู้เนาะว่าแต่ก็เป็นโรคจิตเหมือนกันนะคือตอนก่อนทานอาหารเนี่ยมันจะต้องแบบว่า
มันเสียดายไงแบบมันเดี๋ยวเราจะกินมันเข้าไปแล้วนะเออเขาจัดมาสวยๆใช่ไหม
คือเขาจัดมาโอเค แต่ว่าตอนนี้เราจะไม่ต้องไปอัพอินสตาแกรมอะไรแล้วเพราะว่าเรามีแอปวงในแล้วก็เออแบบว่าอัพไปเลยวงใน
แต่ว่าอัพขึ้นวงในเนี่ยมันก็มีข้อดีนะเราก็สามารถแชร์ไปยัง
อืม
Facebook และ Twitter ได้เลยด้วย
อ่า
คืออัพที่เดียวก็ขึ้นไปสามที่เลย
ไหน โอเคเดี๋ยวลองอัพดูนะคะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอบคุณคุณยอดก่อนละกันเดี๋ยวจะได้มา Enjoy Eating กันต่อนะคะ
ครับผม ได้เลยครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับคุณแนน
ขอให้ภายในเอ่อปีหน้าเนี่ยมีคนโหลดไปว่าเป็นล้านๆรายเลยละกัน
หนึ่งล้านคนครับเป้าหมายปีหน้า
สาธุนะคะก็คุณผู้ชมคะขอลาไปตรงนี้ละกันค่ะแล้วก็สำหรับเทปหน้าเนี่ยจะพายพบกับอะไรนะคะก็อย่าลืมติดตามค่ะในส่วนของเรานะคะก็อินเตอร์เหมือนกันนะก็ลองเข้าไป search ดูค่ะ Facebook ค่ะ slash one day with CEO ค่ะแล้วก็ search ไปใน YouTube นะคะไปดูตอนเก่าของรายการได้ค่ะที่ One Day with CEO ที วี ค่ะวันนี้แนนแล้วก็คุณยอดขอตัวลาไปก่อนนะคะกับภาพบรรยากาศของการทานอาหารของเราสองคนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ